Let me be your mirror, help you see a little bit clearer. The light that shines within. There's a hope that's waiting for you in the dark. You should know you're beautiful just the way you are. And you don't have to change a thing, the world could change its heart. No scars.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox นะครับ ก็ คือผมเห็นคลิปใน TikTok ว่า คือถ้าเล่น map ไอ มันเป็น map นี้นะ เนี่ย คือเห็นว่ามันได้ชุดไอ้นั่นใช่ปะ อันนั้นผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ว่ามันได้จริงไหมอ่ะ มันคือ map อะไรเนี่ย map นี้หัววิ่งฮะ มันคือ map อะไรอ่ะ เดี๋ยวผมขอลองเล่นกันนะ ต้องเข้าประตูวาร์ปเหรอ ประตูวาร์ปอันไหนเหรอ ประตูวาร์ปอันไหน อันนี้ใช่ไหม Free item อันนี้เปล่านะ ที่เขาพูดถึง เฮ้ย น่ารักอยู่ อุ้ย อุ้ย map ดีนะ เวทีหนึ่ง ต้องหนีหัวเหรอ สุดที่คือทางตัน เฮ้ย อย่าเข้ามานะ เฮ้ย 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 เป็นแมปที่ไม่เร็ว อันนี้คืออะไรอะฮะ เวทีหนึ่ง อ๋อ มันคือออกนี่เองนะ อันนี้น่าจะเป็นคลิปแรกที่ผมเล่น Roblox คนเดียว ปกติเล่นกับเพื่อนๆ แต่ตอนนี้คือไปเล่นคนเดียวอะ <laughs> ตอนนี้ใส่หมวกฟรีอยู่อะ หมวกซามูไรกระดาษ เฮ้ย ไอดอล <laughs> อย่า มายุ่งเลย เฮ้ย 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 อันนี้คือ save spawn ใช่ปะ โอเค ไม่รู้มัน save ให้เปล่านะ คือผมไม่รู้เหมือนกันนะ อ้าอย่าไปสอนหวยเหรอ อ่ะทางตันเฉย โอ้ my god ซ้อนสองหัว คือให้ไปทางนี้เหรอ อย่ามายุ่ง ไปทางนี้ถูกเปล่านะ เป็นเขาวงกตจริงๆด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 เฮ้ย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  อย่ามายุ่งกับฉัน อันนี้เสียสปาใช่ปะอันนี้คือผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ คือผมมาเล่นครั้งแรกอะ คืออยากได้ชุดอะเอาจริง เฮ้ย อย่ามาหาฉันนะ อ้า โอ้ยรู้สึกคันหูอะ คันหูเฮ้ยเฮ้ยตัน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  เฮ้ยตะกี้ เจอคนตกใจ น่าเศร้าจังนะ อะไรโอ้ยอย่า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  อย่ายุ่งกับฉัน ไปทางนี้ถูกเปล่านะ ถ้าทางตันคือชิบหายเอ้ยชิบหายเยอะเอ้ย ชิบหายจริง เอาละ ไปทางนี้ เพื่อเอาชุด โอ้โอ้ โอ้ไม่อย่ามายุ่งไอหัว อย่า เกือบ เฮ้ย save เลย save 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 โอเค เฮ้ยคันหูโอ้โหกองทัพหัว เฮ้ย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 อย่านะอย่าอย่าโอ้โหโหเต็มเลยหัวเต็มเลย อ้าอย่าหัวกองทัพหัว อย่ามายุ่งกับฉัน เย่ สิ้นใจเปล่าวะ เฮ้ย เหมือนว่าฉันได้สักอย่างเลย โอเคฉันน่าจะผ่านแล้ว ได้นั้นให้ทำอะไรต่อออกแมปใช่ปะ เห็นไอ้ achievement ขึ้น ผมได้ชุดเหรอ อุ้ย ชุดสวยอยู่นะ แต่ว่าผมขอเอา อันนั้นออกดีกว่านะ เอาอันนั้นออกดีกว่า เฮ้ยได้จริงอ่ะ โอ้ ขอลองแต่งตัวก่อนนะมันเข้าเปล่านะ คือผมดีใจในชุดนี้มากอ่ะ <laughs> อุ้ยสวยอยู่นะ สวยอยู่ อันนี้คือข้ามเล่นเดี่ยวอ๋อมันสามารถเล่นเดี่ยวได้โอเค แล้วไปยังไงอ่ะ วิธีเล่นก็อย่างนี้เองนะ อะ อะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ดีกว่าไอ้นั่นอีกอ่ะ อย่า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 มายุ่ง อย่ามายุ่งกับฉันไอ้หัวบ้า น่ากลัว ฉันก็เป็นซามูไรใส่ชุดแบบ <sighs> ตอนนี้ฉันไม่รู้อยู่ไหนโดนไล่ตามอยู่เฮ้ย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 อย่านะ หัวโอ้ยดักหมด ดักยอข้าเฮ้ย มันใช่ที่ save spawn ป่ะ โอ้โหน่ากลัวจังเลย เอา จะให้ไปที่ไหนต่อล่ะฮะ นี่ทางตันใช่ปะฮะ ก็รู้สึกว่า โอ้ no ไม่อย่าตามมาอ้า เฮียผีจูออนป่ะนะฮะ ฮะ ผีจูออนหรือเปล่าฮะ ฉันไม่รู้เรียกว่าอะไรเนี่ยฮะเป็นหัวที่แบบ ทุเรศมากอะ เฮ้ย โดนตามล่า โอ้ อะไรครับเนี่ย ไม่ใช่ว่าเจอทางตันนะ อ้าวว่าละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 มายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉัน เอาละฉันจะไปไหนต่อดีอะฮะ ที่ไหนก็มีแต่หัวตรงไหนก็มีแต่หัวเฮ้ย นี่ตันเปล่าวะ โอ้ไม่ น่ากลัว ฉันต้องออกจากเขาโอ้ยผมกดให้ได้เลย ว่าอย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 ่า อย่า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  ฮ่าอย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า เอาแล้วฉันจะไปยังไงทีนี้ฮะ แหม ไปก็ไม่ได้ซะอีก ฮะ กูจะไปยังไงอะฮะ พอดูดีๆแล้วมันอ๋อมันก็มีทาง ไปอยู่ อย่างนี้นี่เอง โอ้ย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  อย่า แหม ไอผี แบบนี้คือแบบน่ากลัวเฮ้ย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  ตอนนี้ฉันเล่นคนเดียวอะอ้า อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉันอย่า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 มายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันเฮ้ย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  ทางนี้เปล่านะ อ้าวโอ้โอ้ อย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉัน โอ้มา เอาละ เส้นทางต่อไปก็คือการเป็นราชา อย่ายุ่งกับฉัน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 อย่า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  ฉันจะไปล่าวันพีชฉันจะไปล่าวันพีชเฮ้ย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 โอ้ยคันจมูกโอ้ย ฉันจะไปทางไหนดีอะฮะ เนี่ยฉันก็รู้ทางลัดไว้ อ้า อย่ามายุ่งกับฉันอย่ายุ่งกับฉันอย่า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 ยุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันอยู่ เอาละ มึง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 อย่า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  อย่ามายุ่งกับฉัน อ้าวทางตันเฉย อย่ามายุ่งกับฉัน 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 เฮ้ย ไอ้เอ้ย เฮ้ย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 อย่านะพี่บ่าวพี่บ่าวอย่านะอย่านะพี่บ่าวพี่บ่าวอย่า อย่านะพี่บ่าวเฮ้ย อย่านะพี่บ่าวพี่บ่าวอย่านะ ฉันต้องเฮ้ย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  โอ้ my god เอา โอ้ อะไรครับเนี่ย หัวเต็มไปหมดเลย โอ้ fuck แมปหลอน เอ้ย คิดจะทำอะไรฮะ อย่าจ้องฉันแบบนี้สิน่ากลัว โอ้ มีบันไดด้วย โอ้ มีไอ้ที่เซสปาด้วยนะ แอบมองเธอนะจ๊ะอย่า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  แถวนี้มีเฮ้ย อย่า เขากดใช่ปะฮะ มีประตูด้วย แสดงว่าเขากดหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ อ๋อโกโก้อ้า เอา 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 กลับที่เดิมอย่างนั้นเหรอ เอา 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 เอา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  เฮ้ย เสียเวลาเปล่างั้นปิดคลิปกันนะงั้น สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายกันทุกคนแต่ว่าผมไม่ขี้เกียจเล่นใบอะ แหละ เจอกันได้นะแหละ